สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับพี่อีกแล้วนะคะ กับ เคล็ดลับสาระดีๆ ในเรื่องของการดูแลตัวเองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพบกับพี่กับคำถามที่ติดน้องๆไว้นะคะ แล้ววันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้นั่นเองนะคะคำถามข้อที่ติดลมบนอีกอันหนึ่งนะคะ ที่ถามพี่มาเยอะมากจริงๆก็คือ หน้ามันมากถ้าจะทอดไข่ดาวได้ หรือว่ามีบ่อผลิตน้ำมันคูเวตเป็นของตัวเองนั่นเองนะคะ จะทำยังไงดีคะพี่ ซึ่งพี่ก็จะแนะนำเสมอว่าให้น้องทาน Zinc วันละ1เม็ดซึ่งน้องๆหลายๆคนก็จะพี่คะแล้วไอ้ Zinc มันคืออะไรหน้าตาเป็นยังไง พี่ก็ยังไม่เคยออกมารีวิวให้สักทีนะคะ วันนี้พี่ก็เลยได้โอกาสจะออกมารีวิวคำว่า Zinc ให้พร้อมกับให้ดูวิตามินก็คือที่พี่ทานอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมี Zinc อยู่ด้วย วันนี้เรามาเปิดกระเป๋าวิตามินของพี่กันเองแล้วกันค่ะ แอบดูกระเป๋าน่ารักมาก อันนี้เป็นกระเป๋าวิตามินนะคะ <laughs> ที่พี่ทานอยู่ ซึ่งหลายๆตัวในนี้เคยรีวิวไปบ้างแล้ว หลายๆตัวยังไม่ได้รีวิวนะคะ ที่พี่ทานอยู่เนี่ยก็จะมีอยู่ในลายของพวก antioxidant เป็นพวกบำรุงผิวพรรณนั่นเองนะคะ แล้วก็แบบว่าพวกต่อต้านความชราของผิวนะคะ แล้วแต่วันนี้ ตัวที่พี่มาแนะนำเนี่ยพี่ทานในเรื่องของลายสิว คือลดความมันบนใบหน้าแล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยพี่พูดเสมอว่าคนเป็นสิวเนี่ยยังไงก็ขึ้นตลอด เพราะว่าเราผิวมันนั่นเองนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ Bio Zinc หรือว่าสังกะสีนั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะมีในท้องตลาดเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลย แต่ว่ายี่ห้อที่พี่ทานอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นของ ยี่ห้อ Blackmores กล้องซูมไม่เอ่ย ขอให้กล้องจับนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้อที่พี่ทานอยู่นะคะ ก็คือยี่ห้อของ Blackmores นั่นเองค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยจะมีมากมายหลายยี่ห้อเลยในท้องตลาดนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคล แต่ว่าส่วนตัวพี่ทานของ Blackmores ยี่ห้อนี้นะคะ Zinc หรือสังกะสีเนี่ยพี่ทานเพื่อช่วยเรื่องอะไร ประโยชน์ของ Zinc เนี่ยมีมากมายก่ายกองเลยนะคะ คือหนึ่งเนี่ยช่วยลดความมันบนใบหน้าของเราได้แล้วล่ะ เพราะว่า คนที่เป็น มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายเนี่ยจะต้องมีความมันแล้วก็มีรูขุมขนค่อนข้างกว้างอยู่แล้ว Zinc เนี่ยจะไปช่วยทำให้กลไกการผลิตต่อมไขมันบนใบหน้าเราเนี่ยเป็นปกติมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ การหน้าเราเนี่ยจะมันน้อยลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวใหม่ได้ เพราะเขาจะมีฤทธิ์ในการ ต่อต้านแบคทีเรียบนใบหน้าทำให้บาดแผลเนี่ยสมานได้เร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยบางทีเราเป็นสิวอักเสบเนี่ยสิวอักเสบเราก็จะหายเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทาน Zinc ช่วยร่วมกับการทายานะคะ วิธีการทานของพี่ทานยังไง ปกติพี่จะทานวันละ1เม็ดนั่นเองนะคะ ก่อนนอนพี่จะทานหลังอาหารนะคะวันละ1เม็ด ลักษณะของตัวเนี้ย จะมี 90 เม็ดในกระปุกนี้นะคะพี่ซื้อมาราคาประมาณ500 บาทซื้อตามพวกวัตสันแล้วก็ตามร้านขายยานั่นเองค่ะลักษณะจะเป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะคะมีตัว B อยู่แล้วก็มันก็จะไม่ยากเกินไปลักษณะคล้ายๆเม็ดเท่าๆเม็ดยาทั่วๆไปก็ยังกลืนง่ายอยู่นั่นเองนะคะก็จะทานวันละ1เม็ดหลังอาหารนะคะ ช่วงเย็นก่อนนอนนะคะแต่สำหรับใครที่มีปัญหาคือเป็นสิวอักเสบเยอะมากๆเนี่ยก็สามารถทานได้วันละ2เม็ดก็คือเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดนั่นเองนะคะแต่ว่าส่วนตัวพี่เนี่ยพี่ทานเพื่อป้องกันการเกิดสิวใหม่กับลดความมันบนใบหน้าดังนั้นพี่จะทานวันละ1เม็ดนั่นเองค่ะ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะวิตามินเนี่ยเป็นส่วนช่วยเสริมนะคะทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะด้วยรักและหวังดีนะคะก็ขอลาไปก่อนสำหรับเคล็ดลับดีๆนะคะวันนี้อันนี้เป็นของที่พี่ทานอยู่แล้วก็มาแนะนำให้ดูแล้วกันว่า Zinc มันคืออะไรมีประโยชน์ยังไงนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่นะคะ